เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ I use a four-digit PIN with my bank card. Each digit can be any digit between one and nine. I have set the code so that the first and second digits are consecutive. Subtracting the first from the second digit gives one. The third and fourth digits are consecutive. Subtracting the third from the fourth digit gives one. The first and fourth digit add together to keep the same value as the second and third digit multiplied together. What is the last fourth digit of my PIN? แปลโจทย์นะครับก็คือว่า ฉันใช้รหัสพิน สี่หลัก กับการ์ดธนาคารของฉัน Each digit can be any digit between one and nine. แต่ละหลัก จะเป็นเลขใดก็ได้ ระหว่าง หนึ่ง และ เก้า I have set the code so that ฉันตั้งรหัส โดยที่ the first and second digits are consecutive. หลักแรก และหลักที่สองติดกัน คือเป็นตัวเลขที่ติดกันนะครับ โดยเขาก็อธิบายคำว่า consecutive ว่าคือการที่ subtracting ก็คือลบ the first from the second digit give one ลบเลขตัวแรก จากเลขตัวที่สองให้ค่า หนึ่ง ต่อมาครับเขาก็บอกว่า the third and the fourth are consecutive ก็คือเลขหลักที่สามหลักที่สี่เนี่ยก็ติดกันเหมือนกัน ก็คือลบหลักที่สาม The first and fourth digit add together to give the same value as the second and third digits multiply together. หลักแรก และสี่บวกกัน ให้ค่าเท่ากับ หลักสองและสามคูณกัน What is the last four digit of my pin? หลักสุดท้าย หรือหลักที่สี่เนี่ย คืออะไร ก็สรุปโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาใช้รหัสสี่หลักเป็นรหัสในการเข้าสู่ตัว bank card ของเขา ซึ่งตัวเลขเนี่ยจะอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงเก้า โดยที่ตัวเลขหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองจะอยู่ติดกัน และตัวเลขหลักที่สามกับหลักที่สี่เนี่ยก็จะอยู่ติดกัน ทีนี้ เขาก็บอกต่อนะครับว่า เมื่อเราเอาตัวเลข หลักที่ หนึ่งกับหลักที่สี่มาบวกกันเนี่ย จะได้ค่าเท่ากับ ตัวเลขหลักที่สองกับหลักที่สามเนี่ยคูณกัน ทางนั้นวิธีทำข้อนี้นะครับ เราก็สมมุติก่อน เราสิ่งที่เรารู้เนี่ยก็คือเรารู้ว่าหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองเนี่ยติดกัน ฉะนั้นถ้าหลักที่หนึ่งเป็น A หลักที่สองก็จะเป็น A บวกหนึ่ง แล้วก็หลักสามกับสี่ติดกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น B กับ B บวกหนึ่ง นี่คือตัวเลขสี่หลักนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เงื่อนไขที่เขาให้มา มาคิดต่อ จากที่เขาบอกว่าหนึ่งกับสี่บวกกันได้เท่ากับ สองและสามคูณกันนะครับ ก็คือเป็น A A บวก B บวกหนึ่งเท่ากับ A บวกหนึ่งคูณ B แล้วก็ย้ายข้างนะครับ b เนี่ยก็จะตัดกัน ก็จะได้เป็น ab ลบ a เท่ากับหนึ่ง ฉะนั้น a คูณ b ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เนื่องจากว่า a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ การที่ a คูณกับ b ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งได้เนี่ย แสดงว่า a เนี่ยก็จะเท่ากับหนึ่ง หรือ b เท่ากับสอง เนื่องจากว่า a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ทีนี้ถ้า b เท่าถ้า a เท่ากับหนึ่งเนี่ย และ b เท่ากับสอง ดังนั้นสิ่งที่เขาถามเนี่ยคือ last digit ก็คือ b บวกหนึ่ง จึงเท่ากับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม ตอบข้อ B นะครับสำหรับข้อยี่สิบสาม สรุปนะครับข้อยี่สิบสาม ก็คือว่าใช้รหัสสี่หลัก รหัสตัวเลขหนึ่งและสองติดกันสามและสี่ติดกัน แล้วก็ หนึ่งกับสี่บวกกันเท่ากับสองคูณสามฉะนั้น เราก็สมมุติตัวเลขให้เป็นตัวแปรนะครับ ก็เป็น a a บวกหนึ่งแล้วก็ b b บวกหนึ่ง a บวก b บวกหนึ่ง ก็คือ เท่ากับ a บวกหนึ่งคูณ b ออกมาได้เป็น a คูณ b ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งเนื่องจากว่า a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม มันไม่สามารถเป็นเศษส่วนได้นะครับ ฉะนั้นจึงมีแค่กรณีที่เป็นไปได้ก็คือว่า a เท่ากับหนึ่งหรือ b ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งหรือก็คือ b เท่ากับสอง ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สาม choice B นะครับ สิ่งที่ต้องระวังในข้อนี้ก็คือว่า a คูณ b ลบหนึ่งเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่าเนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยบอกมาว่าสิ่งที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยเป็นรหัสของ บัตร ธนาคาร ฉะนั้น ตัวเลขรหัสเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงไอ้แป้นแป้นรหัสเนี่ยก็เป็นจำนวนเต็มเสมอ เวลาเราไปกดเงินหรือว่าอะไรพวกนั้น ฉะนั้น ในข้อนี้เนี่ยก็เลยมีแค่กรณีที่เป็นไปได้ตามที่พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของ การอ่านโจทย์นะครับ คือหนึ่งกับสองติดกัน สามกับสี่ติดกัน แล้วก็หนึ่งบวกสี่เท่ากับสองคูณสาม ต้องดูให้ดีว่าตัวที่ติดกันอ่ะคือหนึ่งกับสองแล้วก็สามกับสี่แต่ว่าสอง สามเนี่ยไม่ติดกัน จึงไม่สามารถไล่เป็น a a บวกหนึ่ง a บวกสอง a บวกสามได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อนี้นะครับ ยี่สิบสาม ก็เลยตอบ choice D
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ